หมูสามชั้นที่เอามาทอดกรอบๆใครๆก็โปรดปราน แล้วก็มีหลายเมนูเลยนะคะ ที่เอามาทำจากหมูทอดกรอบ
โอเค ตอนนี้นะคะจะมาบอกเคล็ดลับแล้วนะคะ ว่าทำยังไงให้เป็นหมูกรอบเลยที่ไม่ต้องต้ม ไม่ต้องใช้น้ำส้มสายชู อันดับแรกนะคะ ตามมา เราก็นำหมูสามชั้นนะคะ ไปล้างก่อนทำความสะอาดแล้วก็ปรุงรสนะ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะชุบแป้งทอดกรอบนะคะ ชุบชุบชุบเสร็จปุ๊บ ที่สำคัญจะทำให้หมูกรอบนานๆคือตรงนี้ เราเริ่มจากไฟก่อนนั่นแรกเราตั้งให้น้ำมันให้กระทะมันร้อนอ่ะแป๊บนึง แล้วเราก็ ใส่หมูลงไปพอใส่หมูลงไปอ่ะกันกระเด็นใช่ปะไฟอ่ะให้วอร์มอยู่ข้างล่างเลยล่างสุดเลย ล่างสุดอยู่ตรงนี้ ก็คือเป็นไฟตุ๋นนะเหมือนตุ๋นด้วยน้ำมันอ่ะตุ๋นไปเรื่อยสักพักนึงพอเริ่มรู้สึกไม่น้ำมันไม่นี่แล้วเราก็ ขยับไฟค่อยขยับไฟอย่างเงี้ยค่ะขยับไฟเบาไฟกลางเอ้ยไฟเบาไฟกลางไฟเบาไฟกลางอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องไปกลับไม่ต้องไปคนอะไรมันมากนะปล่อยสักพักนึงพอดูสีอ่ะแล้วเราค่อยพลิก พลิกแล้วสักพักก็ทำอย่างเงี้ย พอเราพลิกเสร็จแล้วใช่ปะไอ้ตรงหนังมันอ่ะ เนี่ยตอนนี้เริ่มกรอบแล้วเนี่ย หนังมันอ่ะเราก็จะจีไปอย่างนี้แต่มันก็จะปุ๊บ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  เรา <laughs> พอมาปุ๊บปุ๊บอ่ะเราก็ค่อยแบบนี้ค่อยๆทำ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 เหมือนอันนี้เราต้องใจเย็นๆอ่ะแล้วมันก็จะกรอบแน่นอนกรอบไงเดี๋ยวให้ดู อันนี้คือหมูกรอบที่เราทำมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะแล้วก็ถ้าสมมติมันไม่หมดเงี้ยเราก็ค่อยกลับมาทอดอีกทีนึงให้มันกรอบกว่าเดิม แบบนี้ ไม่ถึงนะ แบบนี้ยังมีความกรอบอยู่เลย ลองดูนะคะ ใช่ปะพอเราเริ่มนี่แล้ว ปล่อยสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยกลับ เนี่ย ด้านนี้ก็จะกรอบๆขึ้นมานิดนึงละ พอเรากลับด้านนี้สักพักหนึ่งแล้วเราค่อยๆเปิดไฟ แรง แรงสักพักก็ค่อยกลับมาเบาอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆกรอบแน่ๆ